วิชาสามความรู้แจ้งสู่ความหลุดพ้น สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง วิชาสามหรือความรู้แจ้งสามประการ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบรรลุในคืนวันตรัสรู้ และเป็นสิ่งที่พระอรหันต์ทั้งหลายเข้าถึงได้เช่นเดียวกัน วิชาสามเป็นความรู้ที่ทำให้พ้นจากกิเลสและทุกข์ทั้งปวง เป็นการตัดวงจรแห่งสังสารวัฏได้แก่ หนึ่ง. ปุเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณที่ระลึกชาติหนหลังได้ เห็นว่าในอดีตตนเองเคยเกิดเคยตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทำความดีไว้ก็ได้ผลดี ทำความชั่วไว้ก็ได้ผลชั่ว ญาณนี้ทำให้เข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกสิ่งเป็นไปตามกรรม สอง. จุตูปปาตญาณ หรือทิพจักขุญาณ ญาณที่เห็นการจุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลาย เห็นว่าสัตว์ที่ทำกรรมดีจะไปเกิดในสุคติ คือภพภูมิที่ดี ส่วนผู้ทำกรรมชั่วจะไปสู่ทุคติ ญาณนี้เป็นเครื่องยืนยันกฎแห่งกรรม อย่างแจ่มชัดว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สาม. อาสวัคคยญาณ ญาณสูงสุดทำให้อาสวะทั้งหลายสิ้นไป อาสวะสี่อย่างที่ถูกทำลายด้วยญาณนี้ได้แก่ หนึ่ง. กามาสวะ ความหมกมุ่นในกาม ความติดใจในรูปงาม เสียงไพเราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสนิ่มนวล สอง. ภวสวะ ความอยากเกิด อยากมี อยากรวย อยากเป็นคนมีตำแหน่งสูงเป็นต้น ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า สาม. ทิฏฐสวะ ความเห็นผิด เช่น เห็นว่ากรรมไม่มีผล ตายแล้วสูญ นรกสวรรค์ ภพอื่นไม่มี หรือยึดมั่นว่าตัวตนถาวร สี่. อวิชชาสวะ ความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ ไม่รู้ว่าทุกข์เกิดเพราะเหตุอะไร คนเราเกิดมาก็ทุกข์ รวยล้นฟ้าก็ทุกข์แบบคนรวย และจะดับได้อย่างไร เมื่ออาสวะสิ้นไป จิตก็หมดเชื้อแห่งความยึดติด ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป นี่เองคือการบรรลุพระอรหันต์ แปลว่า ผู้ห่างไกลจากกิเลส ดังนั้น วิชาสามคือการรู้แจ้งโลกนี้และโลกหน้า ไม่ได้เป็นเพียงความรู้พิเศษ แต่เป็นเส้นทางแห่งการหลุดพ้น พระพุทธองค์ตรัสรู้วิชานี้ในคืนวันเพ็ญวิสาขะ และจากนั้นก็ทรงประกาศธรรม จนเกิดเป็นพระพุทธศาสนาที่เรานับถือกันมาจนถึงทุกวันนี้สำหรับผู้ปฏิบัติ แม้ยังไม่บรรลุญาณทั้งสามแต่การรักษาศีลเจริญส